เฮ้ย ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้วะเนี่ยทำไมมึงโง่แบบนี้วะ แล้วมึงเป็นใครวะเนี่ย
คือ
อ๋อ ดูจากสารรูปแล้วเนี่ย คงจะเป็นคนขับรถคนใหม่สินะ
แกรู้ไหมว่าที่จอดรถเนี้ยมันที่จอดรถท่านประธานเขาเอาไว้จอดรถหรูๆเท่านั้นรถอย่างแกกับแกไม่มีสิทธิ์
ผมจะต้องเลือกพวกคุณหนึ่งคนไปเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องชายผม
อ้าว ไอ้คนขับรถเมื่อเช้านี่
เนี่ยท็อปน้องชายผมเอง
ฮะ น้องชายท่านประธาน
น้องชายท่านประธาน
เฮ้ย
เอ้ย ขอโทษครับผมไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไงวะ แล้วขอโทษมันจะหายไหม ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้วะเนี่ย ดูสิวะเนี่ยเสื้อผ้ากูเลอะหมดแล้วทำไมมึงโง่แบบนี้วะ แล้วมึงเป็นใครวะเนี่ย
เออ คือ
อ๋อ ดูจากสารรูปแล้วเนี่ย คงจะเป็นคนขับรถคนใหม่สินะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงถึงเป็นแค่คนขับรถก็เพราะมึงโง่ไง กูจะบอกอะไรให้นะมึงอะหัดใช้สมองหน่อย ทำแบบเนี้ยมึงก็เป็นคนขับรถทั้งชาติเหรอวะ มึงคงไม่รู้สินะว่ากูเป็นใคร กูเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทนี้ แล้วมึงจำหน้ากูไว้ด้วยนะ ครั้งหน้าทำความเคารพกูด้วย โอ้ เจออะไรแต่เช้าก็ไม่รู้ เจอคนโง่อะไรไม่รู้ต้องไปชมอีกเนี่ยอะไรวะ
แกเดี๋ยว นั่นใครอะ เอารถมาจอดที่ท่านประธานได้ไง แก ได้ยินไหมเนี่ย นี่แกเป็นใครอะ เอารถมาจอดที่ท่านประธานได้ไง แกรู้ไหมว่าที่จอดรถเนี้ยมันที่จอดรถท่านประธานเขาเอาไว้จอดรถหรูๆเท่านั้นรถอย่างแกกับแกไม่มีสิทธิ์
แกใจเย็นๆพูดกับเขาดีๆก็ได้
อุ้ย นี่ออกไปแบบนี้เลยนะนี่มันที่จอดรถของท่านประธาน เอ้ายังไม่ออกไปอีก ถ้าแกไม่ออกไปฉันเรียกรปภมาลากแกนะแล้วก็ลากรถแกออกไปด้วย ไปสิ
แต่
อ๋อแกคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลฉันมีสิทธิ์ไล่ใครออกก็ได้แล้วแกเอารถของแกแล้วแกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
แกพอได้แล้ว
อุ๊ยแกก็ทำตัวเป็นคนดีอยู่นั่นแหละแกอย่าลืมสิว่าวันนี้ท่านประธานเลือกที่ปรึกษาคนใหม่ให้กับน้องชายเขานะ แล้วถ้าเขามาเห็นนะว่ามีคนมาจอดรถอย่างเงี้ยฉันก็อดได้หน้าหมดสิ แล้วแกก็อีกคนหนึ่งนะถ้าฉันออกมาแล้วเห็นรถจอดอยู่อ่ะฉันเอาเรื่องแกตายแน่อุ๊ย
เออฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะที่พูดจาไม่ดีกับคุณอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ค่ะ แต่ว่าเพื่อนฉันจริงๆเขาเป็นคนดีนะคะแค่วันนี้อาจจะตื่นเต้นเรื่องตำแหน่งใหม่ไปหน่อยค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ผิดเองแหละครับที่เอารถมาจอดโดยที่ไม่ได้บอกใครก่อนนะครับ
ค่ะ งั้นเอางี้ไหมคะชั้นสองน่าจะมีที่จอดว่างอยู่นะคะลองไปดูนะ งั้น นี่ค่ะ พอดีฉันซื้อขนมมา อันนี้ฉันขออนุญาตให้คุณแทนคำขอโทษแทนเพื่อนฉันนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ งั้นขอตัวก่อนนะคะวันนี้พอดีมีประชุม
ครับ
พวกคุณคงทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าที่ผมเรียกพวกคุณมาประชุมในวันนี้เรื่องอะไร
ทราบสิคะท่านประธาน ก็วันนี้ท่านประธานจะเลือกที่ปรึกษากับน้องชายท่านประธานไงคะ
ถูกต้องครับ วันนี้ ผมจะต้องเลือกพวกคุณหนึ่งคนไปเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องชายผม พวกคุณคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าน้องชายผมเนี่ยเพิ่งกลับจากต่างประเทศ แล้วคุณพ่อท่านก็อยากให้เขาเนี่ยไปเป็นผู้จัดการที่สาขาภาคใต้ แต่ก็นั่นแหละครับ เขาเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆ ยังไม่มีประสบการณ์การทำงานเลย ผมก็เลยอยากได้คนที่มีฝีมือไปเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาที่ภาคใต้ และพวกคุณสามคนเนี่ย ก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน แล้วก็เหมาะสมมากๆเลยนะครับ แต่ยังไงตำแหน่งนี้เนี่ย ก็คงเลือกได้แค่คนเดียวครับ
ถูกต้องแล้วครับท่านประธาน เพราะคุณสมบัติที่ดีของการเป็นที่ปรึกษา มันอยู่ในตัวผมหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา ผมก็จบจากต่างประเทศ ส่วนเรื่องหน้าที่การงาน ผมก็ทำงานที่นี่มีอายุงานมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าท่านประธานเลือกให้ผมไปเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องชายของท่านประธาน ผมรับรองเลยนะครับว่าท่านประธานไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แต่ท่านประธานคะ ท่านประธานอย่าลืมนะคะว่าแนนก็จบจากต่างประเทศเหมือนกันค่ะ แล้วแนนเป็นผู้หญิงเรื่องการทำงานเนี่ยแนนเป๊ะอยู่แล้วล่ะค่ะ อีกอย่างท่านประธานอย่าลืมนะคะว่าแนนเป็นคนใต้ พื้นที่ภาคใต้ภาษาใต้เนี่ยแนนรู้จักหมดเลยค่ะท่านประธาน รับรองนะคะว่าท่านประธานเลือกแนนเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
พวกคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติดีทั้งคู่เลยนะครับ แล้วคุณล่ะครับคุณขวัญ คุณยินดีจะรับตำแหน่งนี้ไหมครับ
ขวัญยินดีรับตำแหน่งนี้ค่ะ และถ้าสมมุติท่านประธานเลือกขวัญเนี่ย ขวัญจะทำตำแหน่งนี้ให้เต็มที่ให้สมกับที่ท่านไว้ใจเลยค่ะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วขวัญจะไม่ได้ตำแหน่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะยังไงทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนขวัญและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราก็ทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน ยังไงขวัญก็มั่นใจว่าทุกคนจะตั้งใจทำตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ผมดีใจนะครับที่ได้ยินคุณพูดแบบนี้ เอาละครับ ผมว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่ผมจะประกาศรายชื่อคนที่จะได้เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องชายผม แต่ว่าตำแหน่งเนี้ย ผมคงตัดสินใจเลือกเองไม่ได้หรอกนะครับ ผมคงให้เจ้าตัวเขามาเลือกเองดีกว่านะครับ
อ้าว ไอคนขับรถเมื่อเช้านี่ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้นี่ รู้ไหมเขาประชุมกันอยู่ ทำตัวไม่มีการศึกษามีมารยาทบ้างไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิแล้วที่ฉันบอกว่าให้ขยับรถออกอ่ะขยับรถออกหรือยัง เอ้ายังนิ่งอยู่อีกรปภรปภ
แก
รปภ
พอแล้ว
เออ เดี๋ยวนะครับ ผมว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยท็อปน้องชายผมเอง
ฮะ
น้องชายท่านประธาน
น้องชายท่านประธาน
ใช่ครับน้องชายผมเอง
เออ มันจะเป็นไปได้ไงครับก็เมื่อเช้า เขายังยืนล้างรถอยู่หน้าบริษัทอยู่เลยนี่ครับ
นั่นสิคะท่านประธานอีกอย่างเมื่อเช้าอ่ะเอารถอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาจอดที่จอดรถท่านประธานด้วยนะคะ และอย่างเงี้ยจะเป็นน้องชายท่านประธานได้ยังไงล่ะคะ
ผมนี่แหละครับท็อปน้องชายพี่โอลาน ที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ เนี่ยแหละครับท็อปน้องชายผมเอง
นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมคะท่านประธาน
จริง100%เลยละครับ
อ๋อผมก็ว่าแล้วครั้งแรกที่ผมเจอเนี่ยโอ้โหดูลักษณะมีสง่าราศีมากแถมลักษณะท่าทางสบายๆเนี่ยเหมือนคนจบการศึกษาจากเมืองนอกเลยผมว่าแล้วผมดูไม่ผิดจริงๆต้องเป็นน้องชายของท่านประธานจริงๆด้วยอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิคะที่บ้านคงจะมีรถหลายคันเพราะเป็นน้องท่านประธานโหวันนี้ก็เลยเอารถคันเล็กๆมาจอดใช่ไหมคะ ที่บ้านคงมีรถหลายคันเนาะ
ผมว่านะพวกคุณพอเลยครับ เลิกพยายามได้แล้ว ผมเลือกแล้วนะครับ ว่าจะให้ใครเป็นที่ปรึกษาของผม
ฉันใช่ไหมคะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณขวัญ
ฮะ
ฮะ
ฮะ ขวัญได้ตำแหน่งนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะครับมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อผมมีคุณสมบัติครบกว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาผมก็จบจากเมืองนอก ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานผมก็มีอายุงานมากที่สุด อ๋อ หรือว่าเพราะคุณไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับคุณถึงตัดสินใจผิดๆแบบนี้เนี่ย
นั่นสิเป็นเพราะคุณน่ะไม่มีประสบการณ์แน่ๆเลยอะถึงได้เลือกนางขวัญมันน่ะ อีกอย่างคุณอย่าลืมนะคะว่าฉันก็จบต่างประเทศเหมือนกันน่ะแถมฉันเรื่องข้อมูลเนี่ยฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องเป๊ะกว่าอยู่แล้วอีกอย่างฉันเป็นคนใต้นะคะพื้นที่ฉันต้องรู้จักกว้างขวางอยู่แล้วอะทำไมถึงไม่เลือกฉันน่ะ
พวกคุณทั้งสองคนเนี่ย มีคุณสมบัติที่ดีก็จริงนะครับ แต่ก็มีทัศนคติที่แย่ เรื่องที่พวกคุณสองคนทำกับผมเมื่อเช้าเนี่ยผมไม่โอเคเลยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับคุณขวัญ
ค่ะ
แล้วส่วนพวกคุณสองคนเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไง ผมฝากพี่โอรานจัดการด้วยนะครับ
ได้สิ คุณแนนคุณเนสครับ จริงๆคุณสองคนเนี่ย เป็นคนที่มีคุณสมบัติแล้วก็การทำงานที่ดีมากมาตลอดเลยนะครับ ส่วนเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของคุณสองคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมจะไม่รู้นะครับ แค่ผมไม่พูด ไหนๆวันนี้น้องชายผมเนี่ยก็ฝากให้ผมจัดการคุณสองคนแล้ว เอาเป็นว่า ผมขออนุญาตตัดโบนัสพวกคุณคนละ1 เดือน เป็นการเตือนไว้ก่อนนะครับ หวังว่าพวกคุณจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แล้วถ้าพวกคุณปรับปรุงพฤติกรรมส่วนตัวได้ดีขึ้นเมื่อไหร่ เราค่อยมาว่ากันนะครับ ผมขอตัวนะครับ
คุณขวัญครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดเรื่องงานกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
แกแหละ
แกนั่นแหละ
แกแหละ
แกจะไปว่ามัน
แกชอบทำพฤติกรรมอย่างนี้คนอื่นเขาเห็นหมดแน่เลยแกนั่นแหละโดนหักเงินเดือนเนี่ยเห็นมันโบนัสก็ไม่ได้เนี่ย
ก็แค่นั่น เออมันก็ไม่ได้ทั้งสองคนนั่นแหละเฮ้ย